กงชีฟ้าชัย
กงชีฟ้าชาย สวัสดีครับ ดีครับ
สวัสดีครับมาเดี่ยวครับ
ครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรารีวิวเปิดตัวรถรุ่นใหม่กันไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าให้เราทดลองขับ วันนี้นะครับ เราก็เลยจะพาน้องนวลออนซองของเรานะครับ ไปไหว้พระรับตรุษจีนกันนะครับ
เผลอแป๊บเดียวมีชื่อแล้วว่าพี่ซี
แน่นอนน้องเดี่ยว ไม่ใช่แค่มีชื่ออย่างเดียวนะ อุปกรณ์เสริมเพียบจัดเต็มเลยจ้า
เรียกได้ว่าจุกๆกันไปเลย
ใช่
อันแน่แน่กล้อง360องศาก็มาว่ะพี่ซี
ใช่
เรียกได้ว่าดูจากคลิปที่แล้วจากน้องส้มหยุดเนี้ย
อืม
ขายดีที่สุดเลยนะ
ใช่ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่แบบสุดๆเลยน้องเดี่ยว
สุดๆขับไปไหนถ้าเกิดไม่ได้มองนะหงุดหงิดยิ่งฝ่าอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ยังไม่พอนะสำหรับตัวนี้เนี่ย จอเนี่ยเขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แถมยังฉลาดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะน้องเดี่ยว และนี่
หืม
เป็นอุปกรณ์เสริมใช้ดูหนังฟังเพลงแบบง่ายๆเลิศๆน้องเดี่ยว
แล้วมันใช้งานยังไงอ่ะพี่ซี
ใช่เดี๋ยวพี่พาไปดู น้องเดี่ยว เดี๋ยวพี่เนี่ยจะอธิบายเจ้าตัวอุปกรณ์เสริม ตัวสวิตช์ของเราเนี่ยมีพอร์ต HDMI อยู่แล้ว ตัวนี้นะเสียบเข้าพอร์ต
อือฮึ
HDMI เสียบเข้าไปเลย แล้วก็อย่าลืมเสียบ USB ในฝั่ง USB ด้วย
อ่าฮะ
เสียบเข้าไปคู่กันแบบนี้เลย
อือฮึ
นะ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว
ก็ขึ้นจอเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยอย่างหนูอะชอบดู Netflix ดูซีรีส์เงี้ยก็ดูสบายดิ
แน่นอนสายซีรีส์สายซีรีส์วายสาย Netflix ไม่ต้องกลัว ได้ดูในรถแน่
เป็นพี่ขับนะเดี๋ยวหนูดูเอง
เต็มสิบ ได้เลยไปงั้นเดี๋ยวพี่พาไปไหว้พระรับตรุษจีนกันเลยดีกว่า
ไปก่อนเลยปะ ไป เออพี่ซีไอ้เจ้าสวิฟตัวใหม่เนี่ยมันมีระบบ NVH ด้วยนะ
ระบบอะไรน้องเดียว
มันทำให้ห้องผู้โดยสารนี่เงียบกว่าตัวเก่าอีกนะ
อ๋อ มันจะเงียบกว่าตัวเดิมใช่ไหม
ใช่เงียบแบบขับรู้สึกแบบว่า smooth smooth เลยอ่ะ
อืม
เออ
พี่อยากรู้ว่ามันจะเงียบขนาดไหนอะเดียว
เดี๋ยวหนูลองโหลดแอปในโทรศัพท์มาลองวัดดูไหมว่าระบบเสียงมันจะเก็บความเงียบได้ขนาดไหน
เออ ลองดู แต่ว่า
วัด
วัดแบบขำๆนะ อย่าจริงจัง
ขำๆพอเดี๋ยวจะจริงจังเลย
อย่าซีเรียส แอปพลิเคชันพร้อมแล้วใช่ไหมน้องเดี่ยว
พร้อมแล้วพี่ซี
โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาลองวัดกันดูนะ แต่ก่อนอื่นเลยอ่ะ เดี๋ยวกับพี่ต้องหยุดคุยกันก่อน โอเคน้องเดี่ยว งั้นเดี๋ยวพี่อ่ะจะลองขับอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะว่าความดังมันจะเท่าไหร่ แล้วพี่จะใช้ตัว Cruise Control ด้วยนะ ล็อกความเร็วไว้เลย
ได้เลย
แค่เรากดเซตแล้วเราก็กดเร่งกดลงให้มันอยู่ที่ 90 แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันนิ่งที่ 90 ไหมตรงไหน
90 93 เดซิเบลก็โอเคอยู่นะพี่ซี
ต่อไปนะน้องเดี่ยว เดี๋ยวพี่จะลองอยู่ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 120 กิโลเมตรแล้วน้องเดี่ยว เดี๋ยวเราลองเงียบดูนะว่ามันเท่าไหร่
โอ้ย 98ก็ได้อยู่นะ
มันก็ยังเงียบ สรุปแล้วนะน้องเดี่ยว Swift ใหม่เนี่ยมันดีขึ้นมากจริงๆนะทั้งกระจังหน้าใหม่ที่สวยขึ้นกว่าเดิมเนาะแล้วก็หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแถมยังเก่งขึ้นมากกว่าเดิมด้วย
อือฮึ ฉลาดมากกว่าเดิมอีก
ใช่
และที่สำคัญนะพี่ซีเสียงห้องผู้โดยสารนะยังเบากว่าเดิมอีกอ่ะ
ใช่มันเงียบ
โคตรเจ๋งอ่ะ หรือถ้าใครอยากได้ของแถมดีๆของแต่งเยอะๆแบบจุกๆคุ้มๆมาหาได้ที่พวกเราที่ Suzuki Maharaj Chanthaburi ได้นะครับ
ใช่ครับวันนี้นะครับพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนส่วนคลิปหน้าพวกเราจะพาไปตระเวนเที่ยวกันที่ไหน ติดตามชมนะครับ แต่ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
กด ไลค์กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
บ๊ายบาย